คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
มาค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะอยู่กับแอดชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นค่ะวันนี้กลับมาพบกันกับค่ายพีจีเหมือนเดิมนะคะ Pinata Wins นะวันนี้ แอดพกมา 7,365 นะคะลอง test ปั่นไปแล้วระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะได้กำไรมันนิดๆหน่อยๆก็เลยอ่ะมาลองทำคลิปให้ทุกคนดูดีกว่านะคะขอเริ่มต้น bet 5ก่อนแล้วกันสัก10ทีก่อนนะคะ ส่วนตัวชูก้าไม่มีสูตรตายตัวนะทุกคนใครมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่าลืมมาแนะนำกันนะคะ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบเพื่อความว่องไว เกมนี้ไม่ได้ดูตารางกระจายนะน่าจะพอรู้จักกันดีแล้วตัวจ่ายแพงๆก็คือเป็นเคบับอะไรอย่างนี้นะทุกคนเคบับหมวก หัวกะโหลกนี้เป็นตัวแพงสุดนะจ๊ะ เขาเรียกอะไรมีพริกด้วยอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะอาหาร แอดจำชื่อไม่ได้เรียกเคบับแล้วกันนะทุกคน ไม่ได้นะไม่ทำตามจะทำเพราะความบันเทิงเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ขอเป็น bet 10หน่อยละกัน bet 10สัก10หมุนก่อนนะคะ เราขอไล่ bet ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอ้โหหมดไปอย่างรวดเร็ว bet 10ทรงไม่มาหรือเปล่าทุกคน bet 20เลยละกันขอสัก30หมุนนะ ไม่ได้นะไม่ทำตามเหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกันสักนิดนึงนะทุกคน โอ้โหเสียงว่าวรัวๆนี่ใจไม่ดีเลยทีเดียว โอ้โหใจมา5เท่านั้น bet 20มาเนี่ย ทุกคนโอ้โหเกมมาดีหรือเปล่า เอามาจ้ะ
¡Qué padre! ¡Poca madre! A recoger.
เอาเรกูซี่มา
Ya le diste.
ขอแค่เกมใจปังๆเราก็บ้างเราบ้างก็ได้อุ้ยวายสวยๆตรงนี้ด้วยอุ้ยจ่ายเบามาก
A recoger.
กับ bet 20นะทุกคน
¡Ole!
โอเล โอเลเล โอลาลาโอ้โห
A recoger.
ทุกคน ใครปังอยู่เกมนี้บ้างเนี่ย ส่วนตัวนี้รู้สึกว่าเกมนี้เข้ายากนะ scatter ซื้อเลยไหมซื้อเลยหรือเปล่า bet 20นะคะตอนนี้ ไม่แย่แต่ก็ไม่ไปไหนมาไหนเลยอะ ปั่นเราไม่เข้าเราก็ซื้อเลยแล้วกันนะคะ22มา อันนี้ซื้อเลย1,500มา 1,500พี่ว่าไง15หมุนโอ้โหให้หมุนเยอะอยู่นะมา
Dale, dale, no pierdas
ขอแค่มีคูณต้องได้ใช้มีคูณต้องได้ใช้เกมนี้สะสมคูณด้วยนะทุกคน คาดหวังว่าจะปังปุริเยอ้าวแต่ถ้าไม่ตรงลายก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะ ช่วงนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเสียงอาจจะขึ้นจมูกเล็กน้อยขออภัยนะคะ120มามีไวสวยๆต้องได้ใช้อย่างนี้ค่ะดี เราซื้อไป1,500นะเกมนี้ มีคูณต้องได้ใช้ไหม มาไม่คูณ2นะคะ โอ้ยังน้อยอยู่นะ ไปต่อนั่นแหละ สะสมไปที่คูณ4โอ้เคบับลงมานิดนึงไม่ได้หรอ
¡Viva la fiesta!
เอาละ3 4 4โอเคสะสมมาก่อนเลยอีก10หมุนค่ะตรงนี้ ไปด้วยกันไปด้วยกันเธอจ่ายมาเถอะโอ้โหไม่จ่าย มีคูณไม่ได้ใช้นี่เสียดายสุดๆมาคูณ9ราวรานหรือเปล่า มาค่ะคูณ9โอเค630รับมาก่อน ยังไงคะเนี่ยยังไงคะอีก7หมุนมา โอ้โหคูณเต็มเลยทุกคนแต่ไม่ได้ใช้ แม่ชูก้าหัวร้อนแล้วนะณจุดนี้ เก็บแบบสวยๆลงมาหน่อยได้ไหมเกม
Ya le diste.
คูณ11อู้ดอกนี้สวยงาม ต้องบึ้มแล้วไหมโอเคโอ้โหคูณ14 1,764อ้าวแน่นอนการันตีกำไรที่เหลือคือกำไรแน่นอนกับ3หมุนตรงนี้นะ ได้เคต่ออยู่นะฮะมา เกม อย่าว่ารวยอย่างนี้เอาได้ A ต่อขอลงมาสวยๆหน่อยได้ไหมเคแบบโอเคมีคูณต้องได้ใช้อู้ค่ะได้เดียวแรก เสียดายจะจัดอะทุกคน
¡Qué chingón! ¡Vas de maravilla!
โอ้ 15หมุนใจมาเท่าไหร่2,990โอเคถือว่าไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ฉะนั้นไปต่อเลยแล้วกันนะเกมเบ็ด30ขอ30หมุนนะคะ
¡Poca madre! ¡A recoger!
โอ้โหเกมทรงเงียบนะอย่างนี้ไม่ดีเลย โอเคพอทักปุ๊บมาปั๊บมีคูณโอเคอย่างนี้คุยกันได้
Ya le diste.
โอ้โหเสียดายถ้ามีคูณนะบึ้มเลยดอกนี้ เท่าไหร่165ตอนนี้ถือว่ากำไรไหมก็กำไรแหละ แต่ยังน้อยอยู่นะ โอ้โหมีคูณ10ไม่ได้ใช้ตะกี้ผ่านหัวไปนิดๆผ่านเฉียวฉิวเฉียดเราไปนิดเดียวเองอ่ะเสียดายจัง มีใครได้คูณสูงๆมากมาแนะนำกันบ้างนะคะทุกคนโอ้ bet 30ไม่มาเลยอะ bet 50ลองสัก50หมุนสิ เยอะไปไหมเนี่ย โอ้โห bet 50ไม่เข้าเลย โอ้ใจมาต่ำมากทุกคนนะมีไวสวยๆอ่ะไม่มีคูณโอ้โหโอเคแบบต่อโอเคตรงนี้740
A recoger.
โอเค ก็ยังดีนะจ่ายมาบ้าง พอให้ได้ลุ้นนะคะโอเคโอ้โหตัวคูณไม่มาอย่างนี้น้ำตาไหลร่วง โอ้โหโอเคแบบลงมานั่นแหละโอเคมีคูณ8ต้องได้ใช้โอ้โหโอเคแบบไม่มาเธอพาเราเครียด scatter ลง2ตัวเท่านั้น bet นี้จะเป็น bet ที่ใช่หรือเปล่า เอเอลงโอเคมีเคโอ้โหมีเคไม่ได้ใช้ scatter ล่อลวงมาก scatter ลงมาทีละตัว2ตัว
Ya cayó.
โอ้โหคูณต่ำๆคูณ3เท่านั้น คุณคิดว่าแอดควรซื้อไหม ตอนนี้ใจแอดคือแบบอยากซื้อมากเลยอะ ถ้าซื้อก็โอ้โหครึ่งหนึ่งของทุนเราเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆละไม่ลองก็ไม่รู้รางวัลเป็นของผู้กล้านะ เอามาจากแอดโอนะทุกคน ไม่ลองก็ไม่รู้นั่นแหละมา
Dale, dale, no pierdas el tino.
โอ้ดอกนี้อะไรคูณ5มาโอ้โหต้องกำไรแล้วไหมคูณ13ไหลบึ้มบึ้มโอเคโอ้โห237ก็เบาอยู่ โอ้โหคูณที่10เสียดายจัดจัด
Esta.
Big win มาก่อน big win มาก่อน
A recoger.
พาไปได้กูซิน
¡Y sacaron!
อ้าว super mega ก็มาค่ะดอกนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่4,777โอเคกับอีก14หมุนตรงนี้ไหม ต้องกำไรแล้วไหมอ่ะ คาดหวังว่าจะกำไรนะเธอ ไม่อย่าทรงเงียบอย่างนี้สิ อย่าทรงเงียบอย่างนี้ ใจไม่ดีนะ โอเคไหลมาก่อนกับอีก9หมุนขอปังปังขอปัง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 ไม่ใช่แป๊กแป๊กนะโอ้โหคูณไม่ลงเธอคูณ13ไปอีก8หมุนขอละ จ่ายเบิ่มเบิ่มอีกสักดอกคือจะพอใจมาก ตอนนี้ถือว่ากำไรไหมก็กำไรนะคะซื้อมา3,700นะ อู้มีคูณ มีคุณไม่ได้ใช้อย่างนี้เสียดายสดสด
¡Ole!
โอ้โหจะตามมาก โอเคก็ไม่ลงโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเคบับแถวหนึ่งหน่อยได้ไหม
¡Qué padre!
โอเค ถ้ามี คือดีเลยเคแถวหนึ่ง ไอ้อะ เคบับแถวสองโอ้โหเธอโอ้เคบับเต็มกระดานขนาดนี้ หมุนสุดท้ายแล้ว และแล้วเราก็
Estás haciendo increíble!
กำไรค่ะกำไร ถึงแม้จะเบานะเถอะ5,290โอเคเกมนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ3,750โอเคอยู่นะไม่แย่นะทุกคนขอ bet 100ให้ ตอบสนองความให้แอนนะ bet 100สัก10ทีแล้วกัน น้องจ่ายมาหรือเปล่า มาอุ้ยไหลอยู่ถึงแม้จะไหลเบา เผื่อมันบึ้มบึ้มมาให้สักดอกนะทุกคน
¡Wow!
เอากำไรมาปั่นนะคะตอนจุดนี้ เคหน่อยโอเคได้อยู่มีหมวกระบายดีมากเคแบบสวยๆโอเคไม่มาแล้วหรอ อู้ดอกนี้อะไรอู้ scatter ลงไหมโอ้โหถ้า scatter ลงอีกตัวหนึ่งคือแบบ มันยั่วยวนเราอะเด็กมันยั่วรวมตัวไปหน่อยโอ้โหดอกนี้250โอเคมีคูณเธอ เสียดาย เอาเป็นว่าเราพกมา7,000กว่าเราเอากำไรสักพันแล้วกันเกมไหม ยังเหลืออีกเอาให้อีก4ที3ที 1มีไว้ไม่ได้ใช้ โอ้โหดูมีคูณ15แล้วคูณ2ไม่ได้ใช้อีกแล้ว มาดอกนี้เท่าไหร่130โอ้โหเบา140เท่านั้นโอ้ยไม่มีคูณ
¡Qué padre!
โอ้ย ยั่วยวนเราเฉยๆโอเคทุกคนพกมา7,000กว่า ได้กลับไป8,000กว่าจริงๆเลยเราได้ถึง9,000แล้วนะที่แรกก็แอดคาดหวังนะคะว่ามันจะได้ถึงหมื่นแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะคะฝากไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันสักนิดนึงนะทุกคนหรือว่าเราจะซื้ออีกสักไม้ ตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลนะคะไม่แนะนำให้ทำตามซื้ออีกสักไม้แล้วกันไม้50ไป
¡Órale!
ทำให้กำไรก็ กำหมัดอะณจุดนี้โอ้โหเสียงแหบเสียงแห้ง ชุกก็ตากฝนมาฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกิน
Pierdas el
โอ้เคหน่อยได้ไหมเคลงมาเถอะ ต้องได้ใช้สวยๆ มีคูณ2แล้วแน่นอนต้องได้ใช้ค่ะดอกนี้ ไหลต่อ พอไหลๆเกม ไม้นี้เราซื้อ3,700นะคาดหวังว่าต้องจ่ายโอ้โหมีทั้งพริกและเคแบบโอเคขอพริกต่อโอ้โห คูณ4เคแบบต่อหน่อยได้ไหมอยากใช้คูณและอยากใช้วาย ไม้นี้ไม้สุดท้ายที่เราซื้อกับเกมนี้นะคะ ไม่ซื้อต่อละ สู้รู้ทั้งรู้สู้ไม่ไหวหรือเปล่าแต่ก็นะยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะ โอเคเคโอ้โหไม่มีเคแถวแรก เกมนี้ต้องทั้งลุ้นคูณและลุ้นวายอ่ะ สะสมคูณมาหน่อยได้ไหมโอเอไม่มีโออะไรกันเนี่ย หกหมุนที่เหลือทุกคนให้กำลังใจแอดด้วยตอนเนี้ยเกิดขึ้นคอแล้ว โอ้ตรงนี้762เคไม่มีคูณโอ้โหจะได้จะตัด มีคูณลงมาหน่อยได้ไหมโอ้ยคูณไม่ลง
Fiesta.
Big win มาก่อนค่ะ787โอเคไม่แย่ไม่แย่ สี่หมุนที่เหลือขอปังปังปุริเยวาตานาเบโกะ โอเค25มาหน่อยเกมขอคูณสวยๆ โอ้เรา เหลือ2หมุนสุดท้ายแล้วทุกคนงานเข้าเราแล้วโอ้โหมีคูณไม่ได้ใช้งับ งานเข้าจริงๆจบเจ้าไม่เราเลย 1,757ซื้อไปเท่าไหร่ซื้อไป 3,700นะโอ้โหขาดทุน 2,000 เลยทีเดียว ไม่แนะนำให้ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะวันนี้แอดชูก้าน่าจะโชว์เกลือแล้วแหละไม่ได้โชว์ปังนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามเหมือนเดิมนะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ